โทรศัพท์จอดับมืดสนิทได้เวลาเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว ต้องไปที่นี่เลย แอปพลิเคชัน ดรอปริช แอปช้อปปิ้ง ที่เป็นเครื่องผลิตเงิน อยู่ในโทรศัพท์นี้แล้ว ดูซิว่าวันนี้ทำกำไรที่เท่าไหร่ จะถอนเงินแล้วค่ะ นี่เลยนะ เข้ามาตรงนี้เลย แอปพลิเคชันดรอปริช ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้ บัญชี นี่เลยนะคะ รุ่งทิพย์ทีมกระโทกเข้าไปที่ Cash กระเป๋าเงินเลยค่ะ แล้วก็ มาตรงนี้เลย ที่คำว่าถอนเงิน มียอดเงินเท่านี้นะคะ เข้าบัญชีนี้เลย ถอนเพื่อไปซื้อโทรศัพท์ค่ะ 9530 วันนี้วันศุกร์ค่ะ ทำการถอนเงินเลย 9530 นะคะ นี่ยอดเงินที่ได้รับนะคะ โอเคเลยไหม ค่าธรรมเนียมในการถอน แล้วก็ ภาษีหักหน้าที่จ่าย 3% แล้วก็เข้า ดรอปริชพอยต์นะคะ ยอดเงินที่จะได้รับนำไปซื้อโทรศัพท์ 8732.60 ถอนเงิน ดูสิ เช็คความถูกต้อง ถอนเลยค่ะ รอสัญญาณนิดนึง นี่เข้าเบอร์นี้นะ รหัส OTP มาหรือยัง 634591 634591 นี่นะคะ 634591 ถัดไป กดถัดไปค่ะ ดำเนินการสำเร็จ นี่นะคะ ยอดที่จะเข้ามาในบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์รุ่งทิพย์ทีมกระโทก นี่ค่ะ ภาษีหน้าที่จ่ายเอกสาร เรียบร้อย เดี๋ยวรอเงินเข้าระบบนะคะ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแชร์ กลับสู่หน้าหลักนะคะ รอดูกลับมาสู่หน้าหลักนะ แล้วไปดูซิว่ามีเงินเข้ามาในระบบหรือยัง นี่ เงินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ 8732 เอาไปซื้อโทรศัพท์ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณดรอปริชแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้